ประวัติหม่าเทียนจิน เรียบเรียงโดยสมบูรณ์แก่นตะเคียน หม่าเทียนจินเป็นเทพเซียนระดับจอมพลบนสวรรค์ มีสามตาเช่นเดียวกับเทพเซียนหวังเทียนจิน หรือเอียวเจี้ยน ซึ่งอาจทำให้คนเข้าใจผิดได้ว่า รูปองค์ไหนเป็นใคร แต่ก็ใช้วิธีสังเกตจากการถืออาวุธและการแต่งกาย ตลอดจนรูปร่างหน้าตาจะแตกต่างกัน ด้วยหม่าเทียนจินหน้าตาจะสะอาดสดใสกว่าหวังเทียนจิน ที่มีหน้าดูดุกว่า ส่วนเอียวเจี้ยนหรือเทพสามตา ถือหอกสามแฉกมีสุนัขอยู่ข้างกาย หม่าเทียนจินเป็นหนึ่งในเทพจอมพลบนสวรรค์สี่องค์ คือหม่าเทียนจิน หวังเทียนจิน เจ้ากงหมิง และเหวินเฉียง ทั้งสี่องค์ได้ถือว่าเป็นจอมพลบนสวรรค์ที่มีความเป็นเลิศทุกด้าน ตามที่ลัทธิเต๋าได้ยึดถือกันมา บุคลิกลักษณะของหม่าเทียนจินโดยทั่วไปเป็นคนหน้าตาดี มีความสง่าตรงหน้าผาก มีดวงตาดวงที่สามแบบยืน ซึ่งหมายถึงปัญญา ใบหน้าไม่มีหนวดเครา มือซ้ายถือพีระมิดทองคำ มือขวาถือดาบ บางครั้งถือโคมไฟ เพื่อแสดงให้รู้ว่าเป็นเทพเซียนแห่งไฟ หรือที่เรียกกันว่า เซงเฮ่ากวง หรือหัวกวง แสงดอกไม้ไฟ ยานพาหนะเป็นรถม้าที่สว่างเจิดจ้าด้วยดอกไม้ไฟ จนได้ชื่อว่า หัวกวงโหเชอหมาหลิงกวน เรียกสั้นๆว่าหัวกวงเทียนหวัง ตามประวัติเขาเคยสร้างความโกลาหลครั้งใหญ่บนสวรรค์ และกระเทือนถึงเมืองนรกด้วยการช่วยมารดาของตนคือ นางมาสีจินมู่ มาเทียนจินมีชื่อเรียกขานกันหลายชื่อเช่น มาหลินเหยา มาหลิงกวน มาหวังเย่ ซานหยานหลิงกวน ซานหยางหลิงเหยา หัวกวงเทียนหวัง หัวกวงโหเชอหมาหลิงกวน หัวกวงต้าตี้ หัวกวงหมาเทียนจินเป็นต้น มาเทียนจินในฐานะที่เป็นจอมพลบนสวรรค์ จึงมีหน้าที่หลักคือองครักษ์ฮ่องเต้แห่งสวรรค์ และปกป้องคุ้มครองเทพเซียนทั้งปวง ชาวจีนให้ความเคารพด้วยการขอให้มีความปลอดภัยแก่ตนและครอบครัว ส่วนพวกเล่นงิ้วกวางตุ้ง ถือเป็นเทพเซียนที่ให้ความคุ้มครองพวกเขา อย่างไรก็ตามตามลัทธิเต๋ามีเทพเซียนสามตาหลายองค์ อีกองค์หนึ่งคือเอียวเจี้ยนหรือที่เรียกว่าเทพสามตา หรือหยางเจียนเอ้อหลางเสิน โดยสังเกตการถืออาวุธเอียวเจี้ยนถือหอกปลายสามแฉกมีสุนัขสีดำชื่อเชี่ยวเทียนฉวน เป็นองครักษ์อยู่ข้างกาย มาเทียนจินจึงเป็นเทพเซียนระดับจอมพลบนสวรรค์ที่ชาวจีน ถือลัทธิเต๋าให้ความเคารพมากอีกองค์หนึ่ง เมื่อมีการประกอบพิธีกรรมที่สำคัญ นักพรตเต๋าต้องเชิญมาทุกครั้ง